ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วย วันนี้มาเล่น มายคราฟ คนเดียวเซิร์ฟนี้ เป็นวันนี้ใช้ skin ตัวรอง คือไม่ได้ใช้นานก็เลยมาใช้ตัวนี้แทนเลย อืม เกิดมาไม่รู้เป็นไรบั๊กติดหัวอย่างเงี้ย สงสัยตอนที่ปิดเกมอยู่ตรงนี้มั้ง พอเข้ามาฟึบแป๊ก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 รีบกระโดด โชคดีไม่ตาย เจ๊แบะ เจ๊แบะ คือจำไม่ได้ว่าได้ทาไปดูห้องยังนะ น่าจะทาไปดูแล้วมั้ง เนาะ นี่ ยายา สวัสดีมาคอมกันได้ยังวะ จับสวัสดีมาคอมกันได้ยังนะ สิบเจ็ดถ้าเงียบๆ ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะ เย้ อืม นี่ มานี่ มา นี่แน่ นี่แน่ สวัสดีมาคอมกันในเหนียว ได้แล้วลูกตัวหนึ่ง อืม วันนี้ทำอะไรกันดีวะ ขุดเหมืองใหม่เลยละกัน ของก็เริ่มจะน้อยแล้ว อย่า ปึ๊บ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  มังนะ เหล็ก เหล็กเยอะอยู่ไหม ไม่เยอะ ไม่เยอะ บอกเลยว่าไม่เยอะ ราพิส อ่า เราจะขุดกันแบบแป๊บเดียวแล้วกัน ขุดกันแบบแป๊บเดียว เอา pickaxe ไปสองอันมันคือไอไร อืม เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก ขุดตรงไหนทำเลดีๆหน่อยตรงนี้ เดี๋ยวสองนาที ก็คือ คือได้อัดคลิปกัน ศูนย์จุดสิบสาม เอ้ย ไม่ใช่ ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม แล้วมั้ง เปิดตัวด้วย Hunger Game เอ้ย เปิดตัวด้วยสกายวอล แต่ตอนนี้ไม่รู้วันเนี้ย เป็นไรก็ไม่รู้ สกายวอลเล่นไม่ได้ ไม่รู้ไง ที่จริงถ้าวันนี้เล่นสกายวอลได้ คือเข้าสกายวอลได้นะ พอจะเข้าเซิร์ฟเล่นปุ๊บเข้าไม่ได้ไง ถ้าวันนี้เล่นสกายวอลได้ ก็ที่จริงก็จะอัดสกายวอล แต่มันดันเล่นไม่ได้ ก็เลยมาอัดเซิร์ฟเนี้ย ก็คือตอนอ่าไปเอาทอดก่อน เดี๋ยว มองไม่เห็นกัน อืม ทอช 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 ลดเสียงเกมหน่อยแล้วกัน ทอช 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 ไม่มีทอชเลยหรือ อืม ไม่มีทอชเลย เชื้อ สติ๊ก สติ๊ก ไม่มีอีกแล้ว มันคืออะไรวะ ใช้ไม้อะไรดี เอา ตอนนี้กำลังงง เอ อา อู อา อี อี เอา งง งงอะไรก็ไม่รู้ ปล่อยมันไปเถอะ ไป Let's go ย่า คือถ้ามีม้าเมื่อไหร่เซิร์ฟนี้จะ จะหาม้าให้ได้แล้วก็ถ้ามันมีม้านะในโทรศัพท์อะถ้ามีม้าเมื่อไหร่ก็จะไปหาม้าให้ในเซิร์ฟนี้ ก็คือเรามีอานมาแล้วไง มีอานมาแล้ว ก็คือไม่มีม้า มันไปทำอะไรได้ ที่จริงมันใช้สำหรับใช้หมูก็ได้แต่ไม่อยากขี่หมูอะ อยากขี่ม้าก็ต้อง เซิร์ฟนี้จะเล่นกันยาวๆแล้วกัน คือเอาให้มันอัปเดตถึงม้าอะ มืดกันไหมเนี่ย คือไม่รู้นะ ตัวเองนี่พอมองเห็นอยู่ แต่ไม่รู้ในหน้าจออาจจะมืดไหมเนี่ย เออว่ะลืมเอาดาบมานี่ว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทอดก็หมดต้องขึ้นไปอยู่ดี เดี๋ยว คือช่วงนี้ไม่มีอะไรจะพูดอะมันเป็นช่วงเวลาขุดถ้ำมันนะ คือไม่มีอะไรให้ทำเลย มาขุดถ้ำ ถ้ามันมีอะไรให้ทำก็ไม่มาขุดแล้ว ก็คือมันมีปลาให้ตกใช่ไหม นั่นแหละ ก็คือทำไปหลาย part แล้วไงให้มาดูการตกปลา ก็เลยกลัวท่านกลัวเบื่อกัน ก็เลยมานี่ เปลี่ยนบรรยากาศมาขุดเหมือง รู้แล้วสร้างอะไรดี สร้างหินหลายแบบดีกว่า ที่เลือกหิน <laughs> ว่า คืออันนี้ทำเป็นไอ้นี่ได้สี่อัน สามารถเป็นอันนี้ ไหน หินแบบไหนเนี่ย เรามาสร้างที่รองหินกันเลยดีกว่าเนาะ เอ๊ะทำไมอืดๆวะ หรือโทรศัพท์ไม่ดี เอ๊ะ ไม่ใช่นะ อุ้ยตกใจ คือไม่ไม่กำหนดนะนะว่าจะลงวันไหน คือเบื่อเบื่อเมื่อไหร่ เบื่อเมื่อไหร่ก็ลงเมื่อนั้นอะ บอกเลย เพื่อนก็มีแต่คนถามว่า ตกลงลงวันไหนกันแน่อะไรแบบนี้ ก็ขอบอกเลย เบื่อวันไหนจะลงวันนั้น เดี๋ยวลงเองนะ ก็คือยังไม่แน่ไม่นอนนะเนาะ นี่ อุ้ย นี่แน่ สร้างที่รองหินซะแล้ว นี่ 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 วันนี้เราจะบู๊กันดีกว่า เตรียมดาบหินดีกว่า ไปเตรียมดาบ แล้วก็เตรียมอาหารเยอะๆหน่อย วัวโตกันสามตัว ต้องฆ่าตัวหนึ่งซะแล้ว ยอด คือเซิร์ฟนี้มีอ่านยังวะ มีแล้วเนี่ย ตกปลา ตกปลาได้ เออเราเจอ spawn spawn นั่นอีกเซิร์ฟนึงนี่หว่า ย่อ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  ดาบหิน ดาบหิน คืออย่าบอกไม่มีดาบหิน ไม่เชื่อ อืม ไม่มีดาบ โถเว้ย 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 เอาไป นี่แน่ ก็คือเจเนี่ย คือเปิดขึ้นมาขอแค่มีเพื่อนก่อนนะ <laughs> แมงมุม แมงมุมเขายุ่งหัวใจ เก็บหินแป๊บ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเป็นเรื่อง ไม่ดีไม่ดี ของเต็ม อาหารเอาไก่ไป สองชิ้นพอ อย่า ก็คือได้ทำการเล่นนอกรอบมาก่อนไง มันเลยมีวัสดุหรือก็ใช้มา มา ไม่ชอบ creeper ย่อ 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 ฮึบ อะไรเนี่ย ย่อ ชั่วโมงแห่งการขั้นเทพหรือเปล่า หรือจะกรี๊ด <laughs> หรือจะกรี๊ดกลับบ้าน ไม่รู้ อย่าสู้กับ skele อะไม่เอา creeper อยู่ใกล้ๆบ้านได้ ถ้าจะบวกกับ creeper อะ แต่อยู่ใกล้บ้านไม่เอา เฮ้ย ปุ่มเดินกดไม่ค่อยติด นี่แน่ เฮ้ย เสียง อะไรอะ วี โอ้ แมงมุมสองตัว spider come on come on มา come on come on ไวเลยนะ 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 มา come on come on come on ก็คือ ถ้าจะสู้กับ creeper ขอ control เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง ก็คือ พอสู้กับ monster ตัวอื่นติด creeper เลย เนี่ย เดินหน้าถอยหลังแบบเนี้ย โอ้ย creep ซอมบี้ village แกทำอะไรกับวิลเลจฉัน Herobrine เรายังจะไม่ยุ่ง ไปยุ่งตอนเช้าดีกว่า มันมองเห็นง่ายขึ้น คือ Herobrine ตอนดึกมันเข้ากับสีมืดเลยไง ดูดิ อยากสู้กับสเกลอะออกมาดิสเกล spawn ออกมาสเกล ไม่ใช่ไป spawn ในบ้านเรานะ สเกลไม่มีอ่ะ bug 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 เอสเกล สเกลริตัน มีแต่ไอพวกเนี้ยหรอ อยากสู้กับสเกลว่า creeper มีไหม อุ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวซ่อมนอกลอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ซ่อมนอกลอกแล้วกันเนาะนอก นอกรอบ โย โย เฮ้ย creeper ทำไมแถวนี้เยอะจัง เฮ้ยย่า โอ้สอง มา creeper โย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 เร็วเร็ว คือตอนนี้หมวกใกล้พังละ ย่า หมวกมันใกล้จะพังแล้วนะโว้ย creeper นั่น สเกลว้ายตกใจหลัง ออกไป เขาว่าไปนอนดีกว่า ตอนนี้ว่าไปนอนดีกว่าตกใจ แกทำฉันตกใจงั้นเหรอ ซอมบี้ ซอมบี้บ้า ปิดสปีริตแรงกล้ามาก <laughs> กลับบ้าน คนสุดท้ายกลับบ้านแม่จ๋าเล่นหนูด้วย <laughs> อุ้ย เจ๊แบะ เจ๊แบะ เอ้า เจ๊แบะหนีไป อุ้ย ถ้างั้น อ่า โอเค บูเสร็จแล้วนะ ขอกล่าวจบคลิปเลยละกันนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บายบาย วู้ฮู้ วู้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 